นี่พี่น้อง สวัสดีค่ะ ทุกๆคน
ได้กินกุ้งหรอกพี่น้อง
นี่ มากินกุ้งกันพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆ
อ่า โอ้ยยังไม่ได้ใส่อยู่ขายเท่าไหร่
ถูกใจ
ปกติอันละร้อยห้าสิบแต่ว่ามื้อนี้ขาย
แปดสิบบาท
สองอันสองร้อยห้าสิบ
อ๋อ
โต๊ะอันละร้อยยี่สิบห้า
บอเหลือเหลือเหลือสองอันอ่าอันเตรียม
ปอดขาวปกติขาย
แล้วพี่น้องยั่วๆนำกัน
แปดสิบมื้อนี้ เอาไปเจ็ดสิบ
กุ้งเผาในตำนานพี่น้อง
ยี่สิบ
กุ้งเผาในตำนาน
โอ้ยบริหารทุนค่ะ
สาวลำดวนว่าอยากสาวลำดวนเป็นกินกุ้งเผายามใดนี่ต้องได้ไห้เด้พี่น้อง ตำนาน
อีหลีรับตั้งแต่หมูกระทะ เกือบกูลอก กินกุ้งฟ้ากุ้งกุ้งเผาแหม่
แซ่บบ่น้ำจิ้มสีเขียวมาซิมันกันน่ะ
แซ่บนี่ใครค่ะ
เปิดเปิดเนี่ยลูก โลละสามร้อยแปดสิบพี่น้อง
แอบเล็ก
จัดไป
แอบเล็กค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งจะรอขอคิดคุณดิ ว่าสิตัดสินใจได้
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งจะรอขอคิดพี่น้องเอ้ย
หน้าไก่หายเขาอยู่สี่สี่เทือนเนาะ
อยู่ใส่ออนเส้นนางเอกน้อย
ขอบคุณ ขอบพระคุณพี่สาว
อันไหน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ แต่หัวกุ้งช้ำแห้งค่ะ
กุ้งยังดิ้นสดๆอยู่เนาะ
อืม กุ้งก็ดิ้นสดๆอยู่เนาะ
แซ่บ
มันสดดีไหม เป็นได้เป็นได้กินอยู่
ว่าชิมีตำนาน
แล้วก็ แล้วก็ตัวใหญ่เด้พี่น้อง ตัวใหญ่ครับครับพี่น้อง ตัวใหญ่แฮง
มีการตองเอาอันหนึงเงินออกจากสิจ่าย
นี่
ตามราคาเขาเอากันได้อันนั้นบอก
อาบน้ำ
ราคาซ้ำเขาเอากันอยู่นั่นเนาะ
เจ็ดสิบ
สี่สิบ
สิมาหกสิบอย่างกูไม่ได้ทำกำไร
สี่สิบบาทซะ
จ้าจ้าเดี๋ยวเงินออกไปจ่าย
ก็ บ่ได้กำไรกับรถเปียกว่าจะได้ขายเนาะเจ้าของเอามาขายแหม
ไม่เป็นไร
บ่ได้มาบ่ได้ว่าเอากำไรแหมเจ้าของเอามาขายแหมได้ขายก็เอารถเปียก
ก็จะได้ขาย
เออว่าแต่ได้ขายเจ้าของซื้อมาขายแท้ๆที่มาถามหากำไรอยู่ กุ้งเผาในตำนาน
คอยจิบยกหัวกุ้งไว้แหละคอยจิกินในเบิร์ดไปเลย
แซ่บ
แซ่บบ่พี่ อิ่มบ่เป็นแต่ไปเอามาอีกจักโลบ่
กินร้ายก็บดีเด้
แม่นบ่
ผมเป็นอย่างมัน
มันบ่มีเงิน
มันมันมัน
มันบ่มีเงินซื้อ
<laughs>
เว้าอีกก็ถูกอีกเนาะ
อย่างมันกุ้งกินร้ายก็บดีเลยมันสิวินหัวเวลาครับไป
กินกินคักๆกินให้สมอยากปอกมาลูกปอกมา
ฉันยังไม่ได้กินตัวกุ้งเลยนี่
พี่น้องเอ้ยไปย่างงานก็บ่ได้หยังกินดอก หลายซื่อๆนี่ใกล้ก็ได้อั่น มากันฝรั่งฝรั่งแช่บ๊วย
น้ำลำไย
แล้วก็
ผัดไทย
ผัดไทยพี่น้องผัดไทย แล้วก็อิหยัง อิหยังก็คือนี่แหม บ้าบินขนมบ้าบินพี่น้อง กล่องน้อยๆกล่องละห้าสิบบาท โพดโพบักโม่บักแตงแต่มันแซ่บและที่สำคัญ เบาหวานขาดบ่ได้พี่น้องน้ำลำไย ขาดบ่ได้ได้หลายอันหลายอย่าง ไปย่างเลาะว่าสิซื้อบักแตงโมสิบ่ได้ออกไปซื้อบักแตงโมอยู่ติหน่วยละสามสิบบาท แต่แซ่บอยู่เดะ อ่ะพี่น้องลูกสาวเกให้ยั่วๆแล้ว มาโซยนำกันมาโซยนำกัน นี่อ่ะ
เอากระดาษทิชชู่นะ
สมใจ สมใจอยาก
พอแล้ว เรากินชอบพออิ่มหรือหายอยากแค่นั้น
กินพออยู่อิหยังก็กินพออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินอิหยังก็
กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน
กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินเด้อพี่น้อง เออ กินพอหายประทังอยาก
ขอซิมลำไยหน่อยเด้อ
มาเรือกุ้งเผาพระเอก
ไม่ฮอดกุ้งเผา
คุณพี่น้อง คุณพี่ฮอดมุมสูงอันนี้ก็ถ่ายจากมุมต่ำขึ้นไปมุมสูงเด้อนี่เด้อ เอ้ย
เห็นยางอยู่รอตลาด
เมื่อ เมื่อใดสิเป็นเกียรติมาให้มาเขาไลฟ์สดอีกเนาะเนาะ ไปแล้วพี่น้อง คุณเพิ่นขึ้นไปอยู่สั่นให้ดูลีกคุณ
มื้อนี้มันสิมามาให้กำลังใจลำดวนเนาะเต้นมือแรกเด้อ
เออ กำลังใจส่งให้ลำดวนเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้สู่งานมื้อแรกหลังจากที่ ลาไปสองมื้อ
พักผ่อนเต็มอิ่มเต็มเหนียว
เกือบเป็นไข้เกือบเป็นใจขาดพี่น้องเอ้ย เพิ่นลาสองมื้อ เกือบเป็นใจขาด
เวลาหมู่คือไปเต้นกับบ่แม่นว่าว่าวเด้อบ่ได้โผล่หัวออกมาจากเปค่ะ
เป็นหยัง
มันเหลืออกเหลือใจแหมหมู่เต้นอยู่
เจ้เร็วเร็วใจ หมู่เฮาเต้นแตกตึมตึมอยู่ติ
ตัวเองน่ะนอนอยู่เปที่ทั้งที่มันบ่ได้เป็นหยังมากมายนะมันเหลือใจเด้ออันเกี่ยวแบบนิดเดียวนะ
แต่ว่าให้ปวดให้เจ็บแม่นบ่
แต่มันปวดนะ
เออ
อีกอย่างครับ
มื้อนี้มีมีลูกสาวปอกกัน กุ้งให้กินพี่น้อง ว่าสิไปย่างหากินข้าวผัดบ่โอ้ยแนวกินก็จักแม่นหยัง
บ่แซ่บ
ตามสั่งก็มีแต่ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราเด็ดกินได้น้อยเดียว
ผัดกะเพราเฮ็ดใส่กล่องไว้เนี่ยพี่น้องก็บ่เป็นตาอยากเนาะ
หักอิ่มเลยเด้นี่
บ่ยากหยังแต่ละมื้อยากแต่นำได้อยู่ได้กินอีหลีครับหายากยากพี่น้อง
กินให้เบิร์ดเด้อแม่เอ้ย
ยากคือกันบ่ ฮะอิหยัง
ว่ากินกินให้เบิร์ดเด้ออิ่มเลยเด้อ
อันอันใด กุ้ง
กุ้งนี่นะ
ทอดบ่อิ่มค่ะหนู
ฮะ
สิว่ามากินให้เบิดหยังอืมเหลืออยู่สี่ตัวหนึ่ง
บอแม่แล้วเพิ่นน่ะบ่กินหัวกุ้งเนาะ
แม่นแต่ว่าแต่ว่าไก่บ่กินหัวกุ้งอีหลีพี่น้อง สารตำรวจว่าหม้องแซ่บพะนะโอ๊ยแต่สิกินหม้องใดมันเนาะ
อีหลีมันมันอิหยังมันก็อยู่หันเบิดเนาะ
กินแต่ตัว นี่พี่น้องยั่วๆยั่วๆครับมาครับพี่น้องมา สิแบ่ง
โตมันน่ะหนูบ่ได้สู่กินเดียว รู้จักแนวใดมันก็แซ่บอยู่หังมัน
มันได้ตัวเดียว
ครั้งที่สองบ่เนี่ย
ฮะ
ครั้งที่สองบ่
เออแม่ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองที่สามตำรวจได้กินกุ้งพี่น้อง
โลละสามร้อยเลยมั้ง
บาค่ะ
แม่นสามร้อยแปดสิบ
ที่สามเพราะว่าที่แรกเขาไปกินบุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์อันทานอันนั้นเด็
จะมีทุเรียนนำ
เออจนจนอยากอยากเซตค่าอัน <laughs> ก็ว่าญาติเสียเงินไปแล้วเนาะก็เลยว่าเออยัดเอายัดเอาบัดนี้อู้
ญาติเสียเปรียบเขาเด้อ
อย่าเสียเปรียบเนาะ
หัก
จะเกือบ
หมดใน
มันห่อนในแม่มันอันตรายโพด ขอยสิบจงไว้ดอกหัวมันนี่คนสิกินในเบิร์ดคนสิ
เสียดายติ
มันแซ่บบอกมันแซ่บ
วันนี้เลขถูกเขาอยู่บอก วันนี้เลขถูก ไปลาวสี่ตัววันนี้ลูกสี่ตัวแต่ว่าต้องไปเลขลาวแล้วค่ะ
มาให้กำลังใจด้วยครับพี่น้องมื้อแลงพายุใกล้แถวอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้นะครับ ตอนนี้ก็พากันช่วยข้าวช่วยน้ำแต่ว่าเพิ่นบ่มีข้าวมีน้ำมีแต่กุ้งพี่น้องไปกินกุ้ง กินกุ้งแล้วบัดนี้ก็สิแต่งหน้าแต่งตา แล้วก็พร้อมจวดจาดฟาดบึ้ม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจในพี่น้องเด้อมื้อนี้สาวลำดวนจวดจาดมื้อแรกหลังจากลาไปสองมื้อครับไปสู่สู่ต่อให้ช่วงให้เซาให้หายต่อไปนี้ก็จะให้มี
ความเจ็บจะมี
เจ็บความเจ็บความไข้ไข้อย่ามีไก่มาไก่บัดนี้ ให้ปังๆเฮงๆตลอดไปเอาซะละครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวจะพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ